สวัสดีทุกท่านด้วยรวมถึงทุกท่านที่รับชมผ่านทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ นี่คือการจัดทำบัญชีบริการดิจิทัล กลไกยกระดับเศรษฐกิจดิจิทัลไทย เทียบเท่ามาตรฐานสากล
ต้องยอมรับว่า depa ก็มีผลงานหรือมีโครงการสำคัญตอบโจทย์ผู้ให้บริการดิจิตอลอย่างมาก
เราไป raise ประเด็นที่เกิดขึ้นจาก white paper เดิม ท่านก็บอกเป็นไปได้ไหมที่จะแก้ไขปัญหาของการถูกหลอกลวง หรือการแก้ไขปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เลยกลายเป็นชื่อขึ้นมาว่า Thailand Digital Catalog บัญชีบริการดิจิทัล
เราต้องมีแผนขับเคลื่อนต่อไปด้วย เพราะมีบัญชีบริการดิจิทัลแล้วผมเชื่อว่าธุรกิจโตไปได้แน่ รัฐบาลและกระทรวงดิจิทัลก็พยายามผลักดันให้ประเทศไทยเราทันสมัยนำดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาในการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งต่อไป
ทำไมถึงต้องเข้าโครงการเพราะว่ามันสำคัญนะครับ การที่เราเอาเข้ามาตรฐานเหล่านี้มันก็จะทำให้เป็น unique selling point เลยว่าบริการของเรามีมาตรฐานทำให้บริษัทของเราสามารถเข้าไปแข่งขันได้ เพราะว่าเรามีมาตรฐานที่เทียบเท่าระดับต่างประเทศแล้ว
ที่สำคัญคือ depa ได้ริเริ่มทำบัญชีดิจิทัลบริการดิจิทัลเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์อย่างมาก แล้วก็เป็นการสนับสนุนสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม พยายามส่งเสริมให้ประเทศไทยมีเศรษฐกิจดิจิทัล
เพราะงั้นดีชัวร์ถ้าภาครัฐสามารถ encourage ให้มีความได้เปรียบในการถูกเลือก ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก ๆ เลย จะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเพื่อให้เราก้าวไปสู่ maturity แล้วก็ scalability ได้อยู่แล้ว
การจัดการบัญชีดิจิทัลเนี่ยสิ่งที่ดีขึ้นคือการอุดหนุนภาค เอส เอ็ม อี หรือภาคธุรกิจขนาดย่อยมีกลไกของบัญชีกลางอยู่ ตรงเนี้ยมีส่วนช่วยทำให้เราเนี่ยมีการจัดซื้อที่เร็วขึ้น ทั้งเจาะจงทั้งประมูลเองก็ดีเนี่ยภาคธุรกิจรายย่อยก็มีโอกาสในการที่จะมาร่วมงาน
ภาพรวมเนี่ยมันน่าจะลดเรื่องของคอร์รัปชันของประเทศเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย indicator ตัวหนึ่งก็อาจจะดูว่าอันดับเรื่องของคอร์รัปชันเราเนี่ยดีขึ้นหลังจากมีดีชัว
พอได้ยินเรื่องบัญชีบริการดิจิทัลนี่ดีใจมาก เพราะว่าหน่วยงานต่างๆ ก็จะรู้จักเราด้วย เป็นการรู้จักกันสองทาง
ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะคะ ช่วงของการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ดิจิทัลไทย ด้วยตราสัญลักษณ์ดีชัวร์ระหว่าง depa และ เอส ซี จี ค่ะ บัดนี้ความร่วมมือระหว่าง depa และ เอส ซี จี เพื่อยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ดิจิทัลไทย ด้วยตราสัญลักษณ์ดีชัวร์ได้เริ่มอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ สำหรับโครงการบัญชีบริการดิจิทัล เรียกว่าเป็นก้าวสำคัญของเมืองไทยของเราเลยนะคะ depa Thailand ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ